สวัสดีครับครูชินคนธรรมดาครับ อ่า อันนี้เพิ่นดีดบ้านนะครับนี่นี่เพิ่นยกเสาขึ้น อันนี้เพิ่นดีดบ้านขึ้นแล้วเด้อครับนี่ นี่เพิ่นดีดบ้านขึ้นแล้วตอนนี้คุณวิธีการเพิ่นเอาเสาขึ้น เพิ่นสิมีลอกนะครับ คนงานเพิ่นสิบคน มัน เพิ่นเอาลอกไอ้เกี่ยวเสา ปูนนะครับแล้วเอาไม้ห้องมัน ห้องสองข้าง แล้วก็ดึงลอกขึ้น เสาก็สิยกขึ้นได้ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ดึงลอกขึ้น อืม ค่าแรงหลังนี้ด้วยครับปูนให้นำด้วยครับนี่ค่าแรงเป็น หมื่นเอ็ดนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ปรับ ใส่แล้ว มันก็เอาลอกดึง ดึงเสาขึ้น พอจะดึงเสร็จแล้วปุ๊บเพิ่นก็จะ อืม อ่าเพิ่นก็เอา ตั้งเสาให้ตรงแล้วเพิ่นก็เอา น็อตนะครับเพิ่นขึ้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงนี้ เพิ่นเอาขึ้นจั่งใดนี่เพิ่นเอาเหล็ก เพิ่นเอาเสามาตีเด้อครับเสาตีใส่บ้านแล้วก็เอาเหล็กตี เป็นลักษณะจั่งซี้แล้วก็มีไอ้ตัวลอกฐานตัวลอกอีกสาม ขาด้วยครับ ดีดเสาขึ้นดึงเสาขึ้น ทั้ง แปดต้นเลยนะครับนี่แปดต้นเลย สิเฮ็ดลักษณะจั่งซี้แปดต้น ตีขึ้น คนเพิ่นเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ แต่นี้เพิ่นสิ เจาะสกรูเลยครับ เพิ่นครับวิธีวิธีเพิ่นเอา เสาปูนมาครับเพิ่นลากใส่รถไถ ห้อยมานะครับรถไถบ่มีอัน น่าจับ เพิ่นเอามาแค่สองคน อืมตัว เพิ่นสิยิงส สว่านเจาะสว่าน เอาสว่านเจาะใหม่นะครับ เพิ่นก็สิเอาน็อตใส่เข้าไป สว่านใส่แล้ว สว่านเจาะรู เอาน็อตใส่ นี่เพิ่นเจาะรู เจาะรูหัว เสาเด้อครับนะ เพิ่นรอเสาแล้วเพิ่นเฮ็ด รูบ่ ใส่ทันได้ได้ครับเพิ่นก็เลยมาเจาะ เพิ่นมาเพิ่นเจาะ ไม้เจาะเสา อืม อืมเอาสกรูใส่ อืมน็อตเพิ่น อืม เอาน็อตใส่แล้วเพิ่นก็ตี ตีให้มันสอดออกมานี่เพิ่นขยับเสามาแล้ว ทางเพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็ ขยับเสานี้มา ใส่กัน อืม เพิ่นเพิ่นทุบสอดออกมาแล้วครับ เครื่องเจาะเพิ่นก็เจาะรู อืม รอกมันมี สิบตัวนะครับเท่าที่เห็นนะอยู่กับเอ่อ ทางบ้านนี่ข้างละสี่ตัว เพิ่นสิเฮ็ดบ้านสิบสองเสาสิบสองต้น แล้วตอนนี้รอกดึงเสาอีก สองตัวนะครับ เพิ่นสิเอามาเตรียมไว้ก่อน ตัวหนึ่งดึงตัวหนึ่งเตรียมไว้ คุณน็อตเพิ่นใส่เรียบร้อยแล้วครับ อืม ทั้งเสาส่วนพุ่นเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ตอนนี้เพิ่น ใส่เสานะครับแปดเสานะครับด้านข้าง ข้างทางทิศ ตะวันออกสี่เสา ทางตะวันตกสี่เสานะครับทางกลางอีกสี่เสาเพิ่นทันได้ใส่นะครับสิบสองต้น พอเพิ่นใส่อ่าครบได้แปดเสาแล้วเพิ่นก็สิ เอาบล็อก อันนั้นได้ครับมาใส่ สิมาย่างไว้เอาจับระดับน้ำนี่ ตอนนี้เพิ่นจับระดับน้ำ เพิ่นสิยั่งเสาไอ้ขอบก่อนนะครับแปดเสานี่ เอาบล็อกมาใส่ไว้ในเสาแล้วก็เอาปูนเท ยึดจับระดับน้ำไว้สิเอาส่ำใด อีกสี่เสาเพิ่นจั่งใส่ทีหลังเด้อครับนี่ ตอนนี้เพิ่น กำลังสิ ขึงเชือกครับ จับระดับน้ำ บล็อกมันก็เตรียมไว้แล้วเด้อครับนะ เพิ่นเพิ่นสิดีดเสาขึ้นเด้อครับเนี่ยเพิ่นสิดึงขึ้นพร้อมกันเลยแปดเสา เป่านกหวีดนำพร้อม เวลาดึงเป่านกหวีดนำ อืม เพิ่นสิดีด ดึงขึ้นพร้อมกันเลย เป่านกหวีดพร้อม อืม เพิ่นก็สิดีดขึ้นพร้อมกันนะครับนี่เวลาเอาขึ้นเอาขึ้นพร้อมกันทั้งแปดเสาเลย เสาสิขึ้นสูงกว่าระดับอันนี้นะ อืม แต่เพิ่นได้ระดับแล้วเพิ่นก็สิพอเด้อครับ มันขึ้นพร้อมกัน ครับตอนนี้เพิ่นก็ดีดเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ เพิ่นก็เอาโบกเพิ่นเอาไม้ตียึดบ้านไว้อยู่เดะนี่ทั้งสี่ด้านเลยครับ บ่ให้บ้าน เอนบ้านเซนะครับ แล้วเพิ่นก็รื้อลอกเพิ่นไปแต่มื้อวานนั่นนะครับนี่ พอเพิ่นเทปูนแล้วเพิ่นก็เอาไม้ยึดแล้วเพิ่นตี แล้วเพิ่นเอาลอกเพิ่นออกไปเลยเด้อครับนี่เพราะว่าทางใต้นี่เพิ่นสิ อัดหินเด้อครับนี่ เอาหินใส่ อืม เพิ่นสิอัดหินใส่แล้วเพิ่นจั่งเทปูนทางใต้ เสาสิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่เสา ตีนเสาสิอยู่ประมาณนี้ขึ้นมา ทางนี้สิเป็นก้อนหินหมดเลยครับนี่ ยกขึ้น เพิ่นก็สิมีอันนี้ไป อันนี้เพิ่นเปลี่ยนเสานำเลยครับมันก็เลยสะ มันเลยยากเพิ่นทบปูนไปเรียบร้อยแล้ว บันไดเพิ่นบ่ได้เอาออกเลยครับนี่เพิ่นตียึดไว้จั่งซั้นเลย อืม นี่ก็เสร็จคลิป ส่ำนี้เพิ่นก็จบของเพิ่นแล้วครับ ต่อไปก็สิเอาดินมาถมนะครับนี่ อืมคลิปดีดบ้านก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ